ห่าลางเทื่อก็หลงสาวอยู่เด้ ว่าแต่เจ้าของอยู่ประเทศไทย <laughs> เว้ากับเขาเจ้าไปแต่อยากหัวอยากหัว Ich habe vergessen ภาษาเยอรมันเนาะ Ich habe vergessen ฉันลืมมันนะ Ich habe ลืมมันว่า <laughs> เอาฝรั่งงงเลย <laughs> Ich habe ลืมฮะลืม <laughs> What is ลืมนะ อะไรคือลืม <laughs> ยามมื้อเช้าไปเฮ็ดงานก็ยกมือไหว้หัวหน้ายกมือไหว้ big boss เลิกงานก็ไปยกมือไหว้เขาซุมื้อนี้ เขาเห็นหน้าเราตอนสิเลิกงานยกมือไหว้ก่อนนะ <laughs> แต่ยังหัวเจ้าของพาฝรั่งยกมือไหว้ <laughs> เออ วัฒนธรรมไทยเนาะเออซุมื้อนี้ พอแต่เข้างานปึ๊บบ่ทันได้ทักทายซ้ำเขายกมือไหว้ก่อนล่ะสิเลิกเขาก็ไหว้ <laughs> เออ วัฒนธรรมไทย เออสิพาซุมนี่ไหว้เบิดโรงงานจักหน่อยเนาะ <laughs> เม้ามอยซื่อๆนี่ล่ะเสือ เลิกงานแล้วเม้ามอยแหน่ <laughs> บาย